ดูดวงชาวราศีมีน เจ้ากรรมปะทะนาง เทวดาประจำตัว เขาไม่ยอม ครับผมเจ้ากรรมก็คือเจ้ากรรมนายเวรนางก็คือนางฟ้าแม่ทูลหัวเทวดาประจำตัวของท่านนะครับ ที่คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาไม่ให้สิ่งใดเข้ามาก้ำกาย เจ้ากรรมเขาเข้ามาจะเล่นงานท่าน ชาวราศีมีนโดนจัดหนักจัดเต็ม ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา มันทำไม่ได้ เพราะว่าในโชคชะตานี้ตกตำแหน่งบุญ บุญกุศลวาสนาอยู่ในดวงชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่งนะครับเอ็มเพส นกน้อยบินมานับดอกบัวเบิกบาน นับหนึ่งไม้เท้าจัดหนักจัดเต็ม เพราะฉะนั้นก็แปลว่าจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน แต่เจ้ากรรมนายเวรมาปิดกั้น ก็แปลว่าจะไม่เจริญนั่นเอง ครับผมแต่ดวงท่านจะเจริญ นะเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรปะทะกับนางฟ้าเป็นเรื่องปกติครับผมจะคอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่จังไรสิ่งไม่ดีให้หมดไปสิ้น ให้ท่านได้ค้นพบได้เจอปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดให้วางแบบแผนประเพณี ให้มองการไกลถึงอย่างตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งไฮพิเทศด้วยบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิด ครับดวงชะตานี้ขอทำนายว่าจะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จ จะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา Queen of Wands บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวมั่น นับเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจมันทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ครับดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีเงินล้านแต่โดนปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้มันใช่เรื่องเหรอ ครับผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอย่าไปสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้จงหมั่นทำบุญให้แก่เทวดาประจำตัวของท่าน ครับผมที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาถ้าเขามีเงินมากท่านก็ลองคิดดู ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย มีเงินมากและสามารถเลี้ยงดูท่านได้ครับท่านเปรียบเสมือนลูกน้อยๆของเขาครับเขาเป็นอะไรครับนางฟ้าแม่ทูลหัวถ้าเป็นมนุษย์ที่คอยมีเงินมาคอยปกปักคุ้มครองรักษาเรามันไม่ว่าจะจ้างบริการไม่ว่าจะซื้อทรัพย์สินเงินทองให้แก่ท่าน เราผมซื้อเงินซื้อแก้วแหวนเพชรนิลจินดาให้แก่ท่าน นะครับก็ทำให้เสริมบารมีให้กับชาวราศีมีนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน การประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของท่านตกตำแหน่งนะครับเงินทองนั้นแปะนะครับผมหรือว่ารอคอยท่านอยู่แล้วที่ท่านจะไปคว้าเอา นะผมเรื่องราวต่างๆท่านได้มีความรู้สึกตั้งมั่นเอาจริงเอาจังถึงจะประสบความสำเร็จ อย่ามาล้อเล่นกับชะตาชีวิตนะปัญหาต่างๆมันเข้ามาถาโถมเข้ามาเป็นเรื่องปกติ The Tower เข้ามาจัดหนักจัดเต็มฟ้าผ่าพายุฝนลงมา ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ดวงชะตานี้ต้องอดทนอดกลั้นมากเป็นพิเศษกว่าดวงชะตาคนอื่น เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาปะทะณดวงชะตาเร็วๆนี้ ท่านโชคดีที่มองการไกลเห็นอนาคตเพราะว่าชาวราศีมีนเป็นผู้มีสติปัญญาจิตใจที่โอบอ้อมอารีของท่านจะได้ค้นพบได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ได้ส่งมอบเรื่องราวต่างๆได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล หนึ่งดาบบังเกิดแปลว่าท่านจะต้องตัดสินใจ นะครับตัดสินใจอะไร ตัดสินใจพร้อมที่จะหลบหลีกกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเป็นใครนะครับบางคนก็จะตีความเป็นอะไรครับ ตีความเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์เจ้ากรรมนายเวรไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเสมอไป นะผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะผมญาติมิตรสนิททั้งหลายหรือคนอื่นก็ได้นะ ผมแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นนะเขามาดุด่าว่ากล่าวนะครับผมว่าในดวงชะตานั้นว่าตัวท่านท่านรู้สึกเจ็บไหมครับ ไม่รู้สึกนะครับขับตัดหน้ารถไปก็ไม่รู้สึกนะหรือว่าบางคนรู้สึก นะเพียงแค่ตัดหน้ารถก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟจะไปเอาเรื่องเอาไว้ได้นะครับผมนั่นคือเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นถ้าเป็นลูกหลานนั้นว่าท่านเพียงแค่คำเดียว น้ำตาร่วงนะครับนั่นแหละครับเจ้ากรรมตัวจริง นะผมอันนั้นนะของจริงนะผมถ้าเป็นใครไม่รู้ขับรถมาตัดหน้ารถท่านมายืนด่าอยู่ นะผมยืนด่าว่าท่านไม่มีมารยาทหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่ผิดนะ เอาสิ่งเหล่านั้นบอกได้เลยว่า นั่นนะคือเจ้ากรรมนายเวรแต่ไม่กระทบไงครับ เพราะฉะนั้นไม่กระทบมันก็ไม่เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่เท่ากับคนในบ้านของท่าน เพียงแค่เอ่ยวาจาคำเดียวน้ำตาเราก็ร่วงแล้วนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรของจริงที่ท่านจะต้องส่งเสียไปจบปริญญาด็อกเตอร์นะที่ท่านจะต้องเลี้ยงดูไปจนเฒ่าจนแก่ ที่ท่านจะต้องปกปักคุ้มครองรักษาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาหาเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองนะผมมาประเคนให้นั่นนะเจ้ากรรมนายเวรตัวจริงของท่านเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ นะครับให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านจะได้รับถ้วยทองจะได้รื่นเริงสังสรรค์เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรปะทะกับนางก็แปลว่าในโชคชะตาถ้าท่านสามารถปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเจ้ากรรมนายเวรของท่าน นะผมกับเทวดาประจำตัวของท่านที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาส่งมอบให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็คือลูกหลานเหลนโหลนของท่านส่งมอบให้กับเขาเขาก็จะเลี้ยงดูให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะปะทะกันไปปะทะกันมาวุ่นวายแน่นอน นะผมแต่ให้ท่านยืนหยัดด้วยตัวท่านเองก้าวไม้เท้าบังเกิดขึ้นในโชคชะตายืนหยัดด้วยตัวท่านเอง อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยว ข้าพเจ้าไม่ขอข้องแวะข้าพเจ้าขออยู่ของข้าพเจ้าคนเดียวได้ไหม ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะครับดวงนี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะครับอยู่ให้เป็นนะครับชาวราศีมีนนะครับเจ้ากรรมปะทะ นะครับนางฟ้าบนสวรรค์ นะครับผมเทวดาประจำตัวนะครับเขาไม่ยอมก็คือเทวดาประจำตัวของท่านนั่นแหละครับ นะครับผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ครับผม นะครับผมท้ายคลิปนะครับผมหมอซันทำคลิปพิเศษสำหรับชาวราศีมีนรับฟังต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาของราศีมีนประจำเดือนนี้ ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินการเรียนรวมไปถึงการค้าขายและธุรกิจส่วนตัวหลายสิ่งหลายอย่างกำลังอยู่ในช่วงของบ่มเพาะและอาจไม่เห็นผลทันทีในตอนนี้แต่แน่นอนว่า เมื่อถึงเวลาคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าดวงของคุณในเดือนนี้คล้ายกับการปลูกต้นไม้ใหญ่ที่ต้องการทั้งความใส่ใจ และความอดทนขอให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับเส้นทางที่เต็มไปด้วยโอกาสและบทเรียนสำคัญ 1. ด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกับคนอื่น เพราะดวงการงานของคุณได้รับอิทธิพล จากดาวพฤหัสที่ส่งผลให้ความสัมพันธ์กับหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับงานเป็นปัจจัยสำคัญที่จะขับเคลื่อนความก้าวหน้าในชีวิตการทำงานของคุณ สำหรับมนุษย์เงินเดือน หากคุณทำงานในองค์กรหรือบริษัทเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรพิสูจน์ตัวเองผ่านการเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือการอุทิศตัวในโครงการที่สำคัญผู้ใหญ่ ในที่ทำงานกำลังจับตามองคุณอยู่และถ้าคุณสามารถแสดงศักยภาพพอได้อย่างเต็มที่มีโอกาสสูงที่จะได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับมากขึ้นอย่างไรก็ตาม ให้ระวังการสื่อสารที่ผิดพลาดเพราะมีเกณฑ์ว่าความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆอาจนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ สำหรับผู้ที่ต้องเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นใหม่ ดวงของคุณเหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่ต้องวางแผนให้รอบคอบคุณอาจเจองานที่ยังไม่มั่นคงในช่วงแรกแต่หากคุณตั้งใจทำและไม่ย่อท้อโอกาสแห่งความสำเร็จรออยู่ที่ปลายทาง ตัวอย่างสถานการณ์ อาทิหากคุณได้รับโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการทำงานเป็นกลุ่มเช่น การจัดอีเวนต์ หรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานระหว่างหลายฝ่ายขอให้คุณแสดงให้เพื่อนร่วมงานเห็นถึงภาวะผู้นำอย่ากลัวที่จะรับผิดชอบในบทบาทสำคัญครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถเปล่งประกายได้เต็มที่ 2. ด้านการเงิน เดือนนี้การเงินของชาวราศีมีนอาจไม่สามารถเรียกว่ามั่นคงได้อย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ได้แย่จนต้องกังวลดวงชะตาการเงินของคุณได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของดาวเสาร์ซึ่งทำให้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ค่าใช้จ่ายก็มาพร้อมกัน รายรับ ชาวราศีมีนมีโอกาสได้รับรายได้จากช่องทางใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นงานพิเศษ หรือรายได้เสริมจากสิ่งที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าจะทำได้เช่นการขายสินค้าผ่านออนไลน์หรือรับงานฟรีแลนซ์งานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างการเขียนการออกแบบหรือการแปลเอกสาร จะได้รับความนิยม และสร้างรายได้ให้คุณ รายจ่าย ในด้านรายจ่ายคุณอาจเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเช่นค่าซ่อมบ้านซ่อมรถหรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนในครอบครัวถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเก็บสำรองแต่ขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ ตัวอย่างสถานการณ์ คุณได้รับเงินโบนัสจากงานหลัก และนำเงินนี้ไปลงทุน ในธุรกิจเสริมเช่นการเปิดร้านขายขนมออนไลน์ โดยมีการตลาดที่ดีผลลัพธ์อาจทำให้คุณสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแต่ก็อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งเก็บเป็นทุนสำรองเพื่อป้องกันความเสี่ยงในอนาคต 3. ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาเล่าเรียนเดือนนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ ต้องมีวินัย คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือขาดแรงบันดาลใจในบางเวลาแต่การจัดตารางเรียนและการวางแผนที่ดีจะเป็นกุญแจสำคัญในการช่วยให้คุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ สำหรับนักเรียนนักศึกษา ชาวราศีมีนควรให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงเช่น การฝึกงาน การทำโปรเจกต์หรือแม้กระทั่งการเข้าร่วมกิจกรรมเสริมสร้างทักษะพิเศษ เนื่องจากดวงของคุณบอกว่าคุณจะได้เรียนรู้จากการลงมือทำมากกว่าการอ่านหนังสือเพียงอย่างเดียว สำหรับผู้ที่เรียนต่อหรือสอบแข่งขัน เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก หากคุณกำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือสอบแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งในสายอาชีพ อย่าละเลยการวางแผนที่รอบคอบ เช่นการทบทวนเนื้อหา และการจัดตารางเวลาการอ่านหนังสือ ตัวอย่างสถานการณ์ หากคุณต้องทำวิจัยในหัวข้อที่ยากหรือซับซ้อน คุณอาจรู้สึกว่ามันเกินจะรับมือไหว แต่ถ้าคุณหาทีมงานหรือเพื่อนร่วมเรียนที่มีเป้าหมายเดียวกันมาช่วยกันต่อยอดไอเดียความสำเร็จ จะไม่ไกลเกินเอื้อม 4. ยอดค้าขายและธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้ดวงค้าขายของชาวราศีมีนได้รับการสนับสนุนจากดาวอาทิตย์ และดาวพุธ ซึ่งส่งผลดีในแง่ของการสื่อสารและการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ธุรกิจออนไลน์และการค้าขาย หากคุณทำธุรกิจด้านออนไลน์เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรลงทุนในด้านการตลาดหรือโปรโมชั่น หากมีแผนจะจัดกิจกรรมลดราคาหรือเสนอโปรโมชั่นพิเศษช่วงกลางเดือนเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด ธุรกิจเกี่ยวกับงานบริการและความสร้างสรรค์ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการให้บริการเช่นคาเฟ่ร้านอาหารร้านเสริมสวย หรือธุรกิจที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่นการทำงานศิลปะงานออกแบบมีโอกาสที่จะได้รับความสนใจจากลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แต่อย่าลืมพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการควบคู่กันไป ตัวอย่างสถานการณ์ คุณขายสินค้าประเภทแฟชั่น เช่น เสื้อผ้าหรือกระเป๋า และเริ่มสังเกตว่าคู่แข่งมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น คุณสามารถใช้เทคนิคการตลาดเชิงสร้างสรรค์ เช่นการไลฟ์สดขายหรือการออกแบบโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเพื่อดึงดูดลูกค้าและผลตอบรับอาจทำให้คุณมียอดขายทะลุเป้าที่วางไว้ ข้อสรุปและคำแนะนำ สรุปโดยรวมดวงของชาวราศีมีนในเดือนนี้เต็มไปด้วยความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ คุณอาจต้องเผชิญสถานการณ์ ที่ไม่คาดฝัน ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนหรือธุรกิจแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบททดสอบที่ทำให้คุณเติบโตและเข้มแข็งยิ่งขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง สวมเสื้อผ้าสีฟ้าหรือสีเขียวที่เป็นสีนำโชคของคุณในเดือนนี้ บริจาคเงินหรืออาหารให้กับเด็กกำพร้าหรือผู้ยากไร้เพื่อเสริมพลังงานบวกให้กับตัวเอง พยายามหาเวลาไปนั่งสมาธิหรือเดินเล่นในธรรมชาติ เช่นริมแม่น้ำ หรือสถานที่เงียบสงบเพื่อปรับสมดุลจิตใจ สุดท้ายขอให้ชาวราศีมีนก้าวผ่านเดือนนี้ไปอย่างมั่นคง และจงจำไว้ว่าความสำเร็จ จะมาพร้อมกับความพยายามที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปอย่างสม่ำเสมอ